ชี้เป้าว่าทีตัวท็อปรุ่นใหม่นั่นเอง แฟนๆวิก3แพ็คด่วนนั่นเอง 5 สาวที่นี่แหละค่ะนางเอกลูกรักที่ ชื่นชั่วโมงที่นี้ของช่องช่วงนี้เนี่ยแหละค่ะนางเอกตัวท็อปที่หลาย หลายรายการดีเซนและตัวสละโสดหรือทั้งแต่งงานแล้วก็ใกล้จะแต่งแล้วเพิ่งจะขอและใกล้จะถูกขอนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าในอนาคตอาจ จะเป็นแฟนแพทที่รับงานน้อยลงแต่ไปใช้เวลากับสามีแต่ครอบครัวด้วยกัน ดังสั้นๆทาง วิกสามพระรามนีนั้นก็เลยต้องมารีบพิสเตรียมพร้อมเจอปังดาวรุ่งและดาวใหม่มาไว้เพื่อทดแทนนั่นเอง ดวงใจใหม่ของช่อง3ที่ทำเอาถ้าว่าจะเป็นก้าวมาทดแทนที่พี่ๆในอนาคตนั้นก็จะเห็นว่าจะเป็น5สาวมิ้นท์รัชลงวีนั่นเองอุ้มอธิยาดาเจริญยาจีน่าลิยานินาและพีพีปุงปิดีนั่นเอง5สาวจากละครซีรีส์ดวงใจแวงทอมนั่นเองนี่แหละค่ะดูได้จากภาพที่ของบีกองเบสนั้นอย่างได้อย่างคุณบิวมาปักลงนั่นเองที่แคปชั่นว่าทุกลูกเป็นสาวหมดแล้วนะคะและส่วนจะโด่งดังเปรี้ยงปังขึ้นแท่นแถวหน้าของตามรอยรุ่นพี่กันได้หรือเปล่านะ แฟนๆก็มารอลุ้นกันนะจ้า